Make love.
ถ้าอายุ สี่สิบ ขึ้นไป
ค่ะ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นสาเหตุจากทางร่างกาย
อืม
ถ้าอายุต่ำกว่า สี่สิบ ปีลงมา ยิ่งอายุน้อยๆ ยิ่งนกเขาไม่ขัน ส่วนใหญ่เป็นสาเหตุทางจิตใจ
คุณผู้ชมเคยไหมคะว่าอยากจะทำอะไรแล้วแบบว่าใจไปแล้วค่ะแต่สังขารไม่เอื้อเลยอ่าจะมีหลายๆเรื่องนะคะอีกหนึ่งเรื่องที่เป็นแบบนั้นค่ะเรื่องของเซ็กส์ค่ะใจไปค่ะอยากค่ะแต่ว่าร่างกายน้องชายอ้าวทำไมไม่ไปกับเราเลยเกิดขึ้นเพราะอะไรและจะแก้ไขปัญหานี้ได้อย่างไรนะคะมาตอบคำถามนี้กันค่ะกับจิตแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพทางเพศนะคะนายแพทย์สุกมลหรือว่าคุณหมอโออยู่ในรายการแล้วค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ใจอยาก
ครับ
แต่เหมือนร่างกายไม่เอาด้วย
ใจเนี่ยอยู่ตรงไหนครับ ตรงนี้เปล่าที่เรียกว่าใจ
อยู่ตรงนี
ใช่ครับใจเนี่ยคือซอฟต์แวร์
้นะคะ
สมองคือฮาร์ดแวร์ ใจเนี่ยมีอารมณ์ทางเพศ อารมณ์ทางเพศเนี่ยเขาเรียกว่า sexual desire
ค่ะ
คือมีความต้องการทางเพศ มีมีอารมณ์หื่นและอยากจะมีเซ็ก
อารมณ์ หนูชอบคำนี้มากอารมณ์หื่น
นะ มันได้ได้อารมณ์มากเลยนะครับ
มันชัดเจนมากค่ะ
คือมันอยากจะมีความมีความปรารถนาทางเพศ sexual desire ตรงนี้ปั๊บถ้าเทียบนะฮะ
ค่ะ
มันจะอยู่ตรงกลางข้างใน ผมเปรียบเทียบกับว่าสมองเนี่ยเหมือนกับกำปั้นนะ ถ้าเรากำมือแล้วมองทางด้านข้างเนี่ย
ค่ะ
อันนี้เหมือนกับก้อนสมอง
ค่ะ
นะครับ ไอ้ตรงเล็บของนิ้วหัวแม่มือตรงกลางข้างในเนี่ย
อืม
ตรงนี้เขาเรียกว่าตำแหน่งของ sex center
อ๋อ
ศูนย์ความใคร่หรือสมองส่วนอยาก คราวนี้เวลาสมองส่วนอยากมันเกิดเกิดปฏิกิริยามีการมีความต้องการทางเพศแล้ว
ค่ะ
มันจะมีสารเคมีบางตัวสูงขึ้น แล้วมันจะส่งผ่านการตื่นตัวเนี่ยไปตามเส้นประสาทไขสันหลัง
อ๋อ
จากหว่างหูสู่หว่างขานะครับในที่สุดจากสิบตรีก็ได้เลื่อนยศเป็นพลโทในบัดดล
วางหูสู่วาง อ๋อ
คือมีจูแข็งองคชาตตื่นตัวทางเพศเต็มที่
ตำแหน่งใหญ่โตโมโหขึ้นมาเลย
อันนี้เขาเรียกว่าการตื่นตัวทางเพศ sexual arousal นะครับคราวนี้ปกติแล้วจะต้องตื่นตัวทางเพศได้
ค่ะ ค่ะ
คราวนี้ถ้าเกิดไม่ตื่นตัวทางเพศ
อืม
ให้คิดถึงนี้นะครับว่าถ้าอายุ สี่สิบ ขึ้นไป
ค่ะ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นสาเหตุจากทางร่างกาย
อืม
ถ้าอายุต่ำกว่า สี่สิบ ปีลงมา ยิ่งอายุน้อยๆ ยิ่งนกเขาไม่ขัน ส่วนใหญ่เป็นสาเหตุทางจิตใจ บางคนมีมีเซ็กกับภรรยาที่บ้าน เออแข็งตัวได้ดี แต่พอจะไปมีเซ็กกับหญิงขายบริการทางเพศ
ค่ะ ค่ะ
สมาชิกกลุ่มสตรีผู้หารายได้ในแนวนอนนะครับกลุ่มองค์กรนอนหงาย
ค่ะ องค์กรนอนหงายหารายได้ช่วยตัวเองอ่าค่ะ
ใช่คือพวกนี้เขาจะกังวลแล้ว เฮ้ยจะติดเชื้อหรือเปล่าจ้าอะไรต่างๆบอกไอ้ความกังวลเนี่ยจะทำให้เขานกเขาไม่ขัน
ปุ๊บ สาธุค่ะขอให้ชายไทยเป็นแบบนี้กันให้หมดทั้งประเทศเลยนะคะ
จะได้รักเดียวใจเดียวจ้า
ถูกต้องค่ะ
แต่ถ้าอายุ สี่สิบ อัพขึ้นไปแล้วเนี่ยให้สงสัยโรคทางกายที่จะเจอบ่อยที่สุดอันดับหนึ่งเบาหวาน
อืม โอ
อ่าเอ่ออันที่สองไขมันในหลอดเลือดสูง
้ อุ๊ยอันตราย
อันที่สามฮอร์โมนเพศชายต่ำสามอย่างนี้คือที่จะต้องเจาะเลือดตรวจ
อืม
อันที่สี่ความดันโลหิตสูงอันนี้ไม่ต้องเจาะเลือดแค่วัดความดันก็รู้แล้ว
อืม ค่ะ ก็รู้แล้ว
นะครับอันถัดไปก็คือฤทธิ์ข้างเคียงของยาบางตัวคือยาบางบางตัวเนี่ยกินไปแล้วเนี่ยมันมีฤทธิ์ไปกดเรื่องของการแข็งตัวขององคชาตอันที่ถัดไปก็คือเรื่องของโรคหัวใจนะครับเพราะว่าโรคหัวใจก็ทำให้การบีบ
อ๋อ อืม โอ้โฮ
การบีบตัวของหลอดเลือดไม่ดีนะที่เหลือก็คือเรื่องกินเหล้าสูบบุหรี่หรือการผ่าตัดในบริเวณอุ้งเชิงกรานเช่นผ่าตัดต่อมลูกหมากเนี่ยมันก็ไปตัดตัวเส้นประสาทตรงนั้นด้วยหรือว่าอุบัติเหตุที่ไขสันหลังอัมพาตครึ่งท่อนตัวล่างขาก็ลีบจูก็ไม่แข็ง
ค่ะ อ๋อเกี่ยวด้วย อืม โอ้ตรวจดูตัวเอง
ถ้าไปกินยารักษานกเขาไม่ขันอันนั้นคือการซ่อมแซมแต่ถ้ากินพวกยาเสริมอาหารหรือว่าดูแลเรื่องสุขภาพร่างกายอันนี้คือการส่งเสริมออกฤทธิ์กันคนละจุดนะครับ
ค่ะ นะคะ ดีกว่าค่ะ ส่งเสริมป้องกันหรือว่าฟื้นฟูนะคะให้กลับมามีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงพร้อมที่จะสู้ศึกแบบนี้
ครับ ก่อนที่จะเสียไปแล้วเราต้องมาซ่อมแซมภายหลัง
จริงด้วยค่ะ ดีกว่าเยอะเลยนะคะ วันนี้ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆค่ะ จากนายแพทย์สุกมลหรือว่าคุณหมอโอมากๆเลยค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ
และสุดท้ายนะคะ แน่นอนค่ะ คุณผู้ชมคะ ต้องขอบคุณผลิตภัณฑ์ วี เอ็ม Plus ด้วยค่ะ นี่แหละเพื่อนแท้สำหรับท่านชายเลยนะคะ ใครที่มีปัญหาในเรื่องของสุขภาพทางเพศอยู่ตัวนี้ช่วยได้ในทุกๆปัญหาเลยค่ะ เวลาของรายการหมดลงแล้วนะคะ นิสนันแล้วก็คุณหมอโอต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนครั้งหน้ากลับมาเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
สนใจโทรสั่งซื้อได้ที่ ศูนย์ แปด สี่ สาม หก ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง แล้วชีวิตคู่ของคุณต่อจากนี้จะยอดเยี่ยมสมกับที่รอคอยครับ
Make love.